โต๊ะเนี้ยถูกใจมากๆเลยพอบอก 40 เหรียญนี่ยายหนูรีบเลย มันก็จะมีรอยบิ่นนิดหน่อยนะ แต่มันก็ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ โต๊ะนี้นะ มันเป็น island เพื่อนๆ แล้วมันมีล้อลากนะยายหนูเห็นเขาโพสต์ 40 เหรียญ พอดีกำลังนั่งจ้องอยู่รีบเลยรีบตะครุบเลยบอกฉันเอา นะแล้วก็เขามีแถมไมโครเวฟแต่ยายหนูไม่เอาไมโครเวฟนะเพราะว่าของเรามีแล้วเนาะแล้วก็ ไมโครเวฟนั้นน่ะเขาบอกเขาเพิ่งซื้อมาใหม่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าจานน่ะจานข้างในมันแตก ก็เลยไม่เอาทีแรกก็กะว่าจะเอามาแล้วเดี๋ยวเผื่อลูกแยกบ้านเนาะก็จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ แต่พอดูแล้วยี่ห้อมันไม่ค่อยดีด้วยไม่รู้จักคือมันไม่ใช่เป็นแบรนด์เนมอ่ะก็เลยไม่เอานะ โต๊ะเนี้ยถูกใจมากๆเลยพอบอก 40 เหรียญนี่ยายหนูรีบเลยมันก็จะมีรอยบิ่นนิดหน่อยนะแต่มันก็ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย not a big deal เนี่ยรอยบิ่นของขอบพวกนี้ นะไม่เป็นไร ชอบตรงที่ประตูนะนี่ มันมีที่เก็บของเยอะยายหนูก็จะได้เอาไว้เก็บพวกของเครื่องครัวหลบจากฝุ่นเนาะ แล้วก็มี ลิ้นชักซึ่งลิ้นชักเนี่ยมันก็มีราง รางลื่นสบายเลย นะแล้วก็บนตัวโต๊ะเนี่ยไม่มีรอยบุบแม้แต่นิดเดียวเพื่อนๆ คือดีงามมากๆเลยนะ แค่ไม้บิ่นไม้ข้างๆนี่บิ่นเท่านั้นเอง แล้วสภาพมันก็ยังดูเหมือนกับโอ้โหเหมือนใหม่อ่ะ 90% น่ะพูดง่ายๆ นะส่วนไอ้ปีกตรงเนี้ย ถ้าเราจะทำเป็นบาร์เหมือนเอาเก้าอี้มานั่งนะนั่งจิบนั่งดื่มอะไรก็ได้ทีแรกยายหนูคิดว่าจะเอาไปทำเอาไว้ตรงบาร์บีคิวนู่นเผื่อเวลาเราจะนั่ง drink กันสองคนตายายเนาะเราก็จะได้เอาปีกอันนี้ขึ้น แต่ทีนี้ลุงเขาก็พูดทำนองเหมือนกับว่ามันเกะกะอย่างนี้ยายหนูก็เลยลากมาไว้ตรงนี้ นะเนี่ยอันเนี้ยเราเอาขึ้นได้นะ นี่ พอเอาขึ้นมามันก็จะเป็นอย่างนี้ นะเป็นอย่างนี้นี่ เราก็ทำเป็นบาร์เนาะ นั่งจิบนั่ง drink ก็ดีงามเลย40 เหรียญเอง ถ้าซื้อใหม่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยายหนูคิดว่า 200-300 เหรียญ นะ40 เหรียญ4 32ก็แค่ 1,200ไม่แพงเลย นะแล้วก็พอดีเลยเอามา match กันคู่กับไอ้ตัวนี้ตู้ตัวนี้ ยายหนูก็ได้เอามาเก็บข้าวเก็บของเนาะ match กันทั้งสีทั้งตู้ทั้ง ไอ้เคาน์เตอร์ที่มันเป็นสแตนเลส ถ้าเราไม่ชอบใจเนี่ยเราจะเอาล้อออกก็ได้แต่ยายหนูไม่เอาออกเพราะว่าเผื่อเราจะล้างพื้นราดน้ำเนาะมันจะได้ไม่เปียกไม้ นะเดี๋ยวก็ต้องมาจัดกันใหม่อีกทีนึง เพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ซิงค์ที่ไปซื้อมาเนี่ยมันจะใหญ่เกินความจำเป็นแต่ยังไงก็ไม่รู้แหละถ้าลูกย้ายบ้านแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ เต็มไปหมดแล้วลุงบ่นบอกซื้ออะไรนักหนาเต็มไปหมดเลยชอบซื้อของ ก็เลยบอกมันถูกเนอะก็ซื้อเอาไว้เดี๋ยวเผื่อลูกแยกบ้านก็จะได้ แบ่งให้ลูกเอาออกไปใช้อะไรอย่างเนี้ยเนาะ ยืนชมความสำเร็จ <laughs> ของตัวเอง อยู่บ้านเดียวกันต้องโทรหากันนะลุงบอกว่าให้ออกมาช่วยหน่อยไม่รู้ว่ามีอะไร ยายหนูกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ <laughs> ลุงโทรไปตาม ซ่อมแซมไอ้หลังคารั่ว โอเค What you want me to do?
Well, get that board out of the way first of all, down there at the bottom of the ladder.
Okay. You want that board up?
No, out of the way. I already got it up. I've already done what I'm going to do.
Okay, just get the away.
Yeah.
So you gonna come down?
Yes.
No, I don't take away. Suntan.
Sunburn.
Sunburn. <laughs> Me sunburn. You suntan. Okay.
Okay, if that didn't fix the leaks, then I'm going to have to replace the roof.
Good morning.
Good morning.
Look nice.
Does it?
Yeah.
It's hard to tell when you're up close.
<laughs> ลุงได้ทาสีเดียวกันกับประตู เพราะว่ายายหนูจะให้ทาสีเข้ม มันอยู่ทางครัวไง เราจะได้ไม่ต้อง ทำความสะอาดอะไรมาก อีกอย่างอยากได้สีที่มันตัดกันด้วย ก็ยายหนูบอกให้ลุงทาสีนี้เนาะ เพราะว่าผนังทั้งแถบเนี้ยเราจะไม่เปลี่ยนสี เราจะเอาให้มันเป็นสีเดียวกับตัวบ้าน ทีนี้ผนังตัวนี้ก็เลยอยากจะให้สีมันแตกต่างกัน ก็คือสีที่ทาประตูมันเหลืออยู่ เลยให้ลุงทาส่วนอีทางเนี้ย เดี๋ยวยายหนูจะซื้อแผ่นสแตนเลส มาปิดเหนือเตา น้ำมันกระเด็นเราก็จะได้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น ลุงชักทาสีให้เสร็จแล้ว ใช้สีเดียวกับ ประตู เดี๋ยวยายหนูจะสั่งแผ่นสแตนเลสมาติดทางข้างหลังเตานี่นะ เวลาทำความสะอาดคราบน้ำมันจะได้ เช็ดออกง่ายๆ ก็ดูเหมือนจะลงตัวแล้วตรงนี้คงไม่ซื้ออะไรเพิ่มแล้ว เดี๋ยวโดนบ่น แต่ซิงค์นี่เหมือนจะใหญ่ไป แต่ก็ราคา 350 ก็ถือว่าถูกมากอะถ้าซื้อใหม่ก็ 2,000 1,000 2,000 พันกว่า 1,500 ถึง 2,000 ก็ดูเหมือนจะลงตัวแล้วตรงนี้คงไม่ซื้ออะไรเพิ่มแล้ว เดี๋ยวโดนบ่น